สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่วันนี้อยู่เกม
อะไร
ROV นะครับ <coughs> วันนี้อาจจะมีพี่เกมที่อาจจะเล่นเกมไม่ค่อยเป็นนะครับ
Yes.
แล้วก็การพูดแบบนี้ก็เหมือนช่องคนหนึ่งนั่นแหละก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับเจอกัน ครับวันนี้มากับเพื่อนทั้งสี่คนครับ คนอีกคนหนึ่งไม่อยู่ครับแม่งไป
เล่นเนี่ย
ไปไปจีบหญิงครับ เฮ้ยไอเกมตัวในตำนานโอ้ไอเกมเล่นตัวในตำนานดิวะ เออ
ตัวที่มันหด
เว้ยกูไม่เอา
วะตัว
เอ้ยเมื่อกี้อะไอ้เหี้ยเกมเอ้ยมึงอยาก
โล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 
เหี้ยอยากโดน
เมย์แหละมึงไปเล่น ต้นไม้ไงมึงต้นไม้
อ๋อ no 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 no
เออต้นไม้ต้นไม้แหละ
ปิดโอ
ผมไม่เอาอยากมึง
โอ้ย
คลิปที่รับยากแล้วนะ
อยากเล่น
ปฏิเสธยาน
เฮ้ย support เฮ้ย support
ปฏิเสธยานมันคือต้นไม้เฮ้ย
ใครก็ได้ เล่น support ที
ก็อยากไงโง่
ก็ support นี่ไง
ไม่เห็นเหรอ กูจะเล่นดับเบิลดอร์เฮีย
ไอวินไอวินมึงเล่นหมอปลาเหรอวิน
ไม่ตาโลกครับ
ไอไอวินเล่นหมอปลาไอ
หัวปลาเหี้ยอะไร ในฟัง
วินแม่งเล่นหมอปลา
หมอปลาเฮียอะไรไอ้สัส
หมอปลาอะไรไม่หนวดเลย
เฮ้ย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 กูอัพ
อืมไม่มีโทรศัพท์
skill หนึ่ง skill สอง
skill หนึ่งดีวะ
skill หนึ่งไง
ไหนไหนวินมึงลองใช้อิจิมจิไอริโป้
เฮ้ยมึงอัพ skill โอ้ยศาสตร์มึงอัพจริงเหรอเนี่ย
เนี่ย
เออ skill หนึ่ง
โอ้
เฮียไล่เวทไอ้ศาสตร์ไอ้พวกปีศาจมองกูต้องไล่ปีศาจมองเชี่ย
มึงไม่เอาขวานก่อนเหรอ
ขับไล่
ขับไล่ขับ
ไล่ตัวโกง
คอร์ดเจนาคอร์ดเจนาคอร์ด
ไล่ไอ้เฮีย นะแต่ว่าพูดใหม่ดิ
เจนาคอร์ด
พูดใหม่ดิ
เจนาคอร์ดเจนาคอร์ด
ไม่เกมกัน
สู้ไม่ได้ไอ้เฮียมึงอ่ะไก่เกินไอ้เฮีย
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย นาคอร์ดกูเรียกว่านาคอร์ด
มันบางคนก็เรียกว่านาคอร์ดไงไอเกมมันก็เลยติด
ไอ้เกมยุคเก่าไอ้เฮีย
ไม่ กูไม่ได้ติดกูไม่ได้ติดจากใครกูอยู่ๆกูพูดเองเลย
ติดเอไอ้เหี้ย
โอ้
<laughs> อย่างเฮียเลย
แม่งอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไล่เวท
มัน
ไอ้
ไล่เวท
รอมองไม่
เหี้ยเลือด
ดับเบิลดอเชี่ย
เห็น ไอ้ที่นี่
ยืนวัดต่อยกูคือแทงนัมเบอร์ท
เว้ย
ไอ้นาคูอร์ดนาคอร์ดครึ่งหลอด นาคอร์ดครึ่งหลอดตัวกูเซิร์งแน่บอกเลย
กู
นาคอร์ด
เติม
ไม่มีไอ้เหี้ย
เชี่ย ไล่วิญญาณไอ้พวกพวกปีศาจ
เหี้ย
เอส
เฮ้ย เหมือนเกิน
กูเอ
เยอะ โว้ไอ้เหี้ย
ยิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังชมอยู่เลยเก็บสาย
กูไม่น่าลงมาเลยว่ะก็น่าจะเดินอ้อมไอ้เหี้ย เอ้ยแต่ได้สองคิวคุ้มกว่ามองคุ้มกว่าแปดแปดบาท
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแครี่มึงตายแล้ว
คอร์ดนาคอร์ดมึงจะตีกูละซิต้าฮ่าฮ่า
นะ ไอ้กูเกลียดชื่อกูเกลียดชื่อนาขอนจัง
อะไร
เฮ้ย
เลยวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาดิไอ้เหี้ยสลีมทำไมมันเดินอย่างนั้นวะ
ไอ้เหี้ย มันมันคิดว่ามันคนเดียวไหมกูอยู่ในพุ่มมันปาจะ
ฝากตรงนี้แล้วกันมันอยู่ในป้อมแบบ
ไอ้เกมพูดใหม่ดิไอ้เกม
ถ้ามีคนแทงป้อมให้ก็ดี
นาคอร์ดนะ
เอ้า เนาะ
Justice Flag
skill เล็ก
เชี่ยขับไล่ปีศาจนาคอสมาดิมาดิเออตึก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 
แล้วก็
โอ้ยกูบอกว่าฆ่าไม่ได้
ความเล็ก
อืม
อ้าวกูช่วยมึงเองไอ้เหี้ย
เออ
มัน
อะไร
เขาไปเลย
มันมันผลักกูอยู่มันผลักกูไปกูเลยมั่นใจ
เอ้ยมันจะขึ้นไปบนไงนะระวังนะ
เออกูกูดูบนให้อยู่
โอ้ไล่เวทพิเศษอืมโอ้เฮียก็ไปโดนทุกคนโอ้ย
แฮม
โอ้ย
เจ็บ
กันไล่เวทมนต์
ไอ้นาคอร์ดไปเล่นกลาง
เชี่ยกูอยู่เลยเนี่ย
เออกูเห็น
เข้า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  บูดดาเมจ
โอ้โอ้โอ้มองมอง
อุ้ยนาคตจะตาย ไม่ตาย
มึงเอาอะไรวะ
ดีมากเอ้ยกำลังไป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 
ตี
วิน
ปุ๊บนี่ฟิกโยเอาเชี่ยมงไม่บอกว่าจะหิวโอ้มง
โอ้มัน มันยากอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
อย่า อย่านะ
เออ
มงดับเบิลดอนน่าจะตาย
อู้ยยาก
โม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 
กล้ากลับบ้าน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอเนี่ยไปเคลียร์กลางได้ไหมเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อยขอร้องพี่มันจะไปเคลียร์บนนี่
บอก กู
เอ้ยบิ๊กจริง
กูไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยบนแม่งไม่ทัน ไม่ your team has destroyed the tower ยี่อะไรปีศาจนาคอส
โอ้เมื่อกี้ช็อตหล่อเท่เฮียไม่ไม่มีใครดูเลย
ไม่เห็นเออเห็นนะกูเห็นคนเดียวเฮีย
อยู่ มึงเข้าไปเข้า
ตอนนี้ขึ้นมานะ
ป้อมแต่มึงก็
ไอ้เกมไอ้เกมขัดหน่อยดิตอนนี้ขึ้นมาเมื่อกี้
เออได้ได้ได้
มันจะขึ้นมามึงช่วยกูตีป้อมหน่อยก็ดีนะไอ้เหี้ย
ตอนตอน
ฮัลโหลไม่ตีช่วยช่วยกู เอาทำอะไรอ่ะ พี่เกม
เหนื่อยมีหน้าที่ตีป้อมอย่าเออ
พี่เกมทำอะไรอ่ะ พี่เกม
หยอกหยอก
พี่เกม ไอ้เหี้ยน้องเกมเอ้ย
ไอ้เหี้ยหันหน้าอยู่เลย
โอ้ย
โอ้วินถอยวินถอยถอยถอยวินถอยถอยสิ
โอ้ย
ดูเชโดนฟา
วินถอย
เอาเดี๋ยวกูไปช่วยคน
เฮ้ยกำลังสนับสนุน
วินถอยวิน
ฆ่าได้
กับ
อุ้ย <laughs> ยังแม่ง
ตามมาปะ
พลิกแม่งเหมือนมีกันหนึ่งวิอะเหี้ย
เย้ย
ไปแล้ว
โมโมโม
กลับมาแล้ว
นี่โมโมโมรอโมไม่ไม่โม
หลบ
เฮ้ยมึงมึงโดนป้อม
โมโมโมรอเช็คเฮียตัวขึ้นที่เร็วที่สุดในเกม
แย่ละแย่ละ
มองมองมาหากูมอง
เฮ้ยไปไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
มองมองจะสู้ไหมมาหากูกูบอกมาหากูมึงไม่ไม่ฟังกูเลยอ่ะไอ้พวกมันไปเที่ยวอะไรกันเนี่ย
เออ เป็นมนุษย์
เว้ยเอ้ย
มนุษย์มันดัง
เออกูว่ากูหนีดีกว่า
ตา
เฮ้ยปาหลังซ้าย
ดูเชดอน
ใช่ว่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาเขาตกนะเพื่อนเดี๋ยวมันหมด
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแอบลอยนะคอสแอบลอยนะคอส
ที่หมาที่ไม่ใช่หมา
ไอ้เฮียนี่ไม่ได้ไอ้เฮียนี่ไม่ได้
ปา เอ้ยอะไรวะ
ไม่ไอ้เชี่ยน้องครับไม่ไม่รู้
เอาแล้วกู
ไอ้เกมนับบ้าไปไอ้เกมนับบ้าไป
ไม่ได้เลย
ตัวใบพัด
เฮ้ยไม่ได้
มึงคิดว่ากูไหวกับ
ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันรู้ดีจังวะ
ตัวใบพัดไหม
เฮ้ยโปเนี่ย โมโมช่วยช่วยก่อนโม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 
โม
เฮ้ย
ไอ้บนบนนี้กูอยู่กับใคร
ตีไม่ได้ กูมันตีป้อมยากตัวกูเนี่ยเหี้ย
ยูเชยรอพา
ปัก
นี่ขับไล่ปีศาจ
อุ้ยหลบ อืมแล้วมันโดนกูทุกดอก
เฮ้ยมึงตายนะพี่มึงตายนะ
พูดถึงใครหรอ
โอ้
มึงไง ไอ้ซันนี่อยู่ใกล้ๆกูเลยบอกให้มึงระวัง
มา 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 มา
เฮ้ยมันมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเว้ยเพื่อนมึงตายแทน
รอรอ
เพื่อนสู้ชีวิต ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย ตาย
มงมงมงไม่ได้มง เฮ้ย
โอ
ไอ้นี่นี่นี่สักสักตัว
้ ไอ้
สักตัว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 
มาพูด เหี้ยเออ
พี่เกมพี่เกมทำอะไร
เกมแม่งดัน
พี่เกมดันปมปมบนเลยเฮีย
ไป
ไอ้เกมไม่ช่วยใคร
เลยดันไปเลย
ไอ้เกมไม่มีหน้าที่ดันป้อมผีเออ
ไอ้เกมไม่
พี่เกมแม่ง
เฮ้ยกูไม่เห็นมึงในเกมไอ้สัส
ไอ้เกมชื่อเกมแต่มึงไม่เห็นมึงในเกมเลย
โอ้กูก็ว่าทำไมมันแปลกๆเนี่ย
มานาคอสมา
เออมันก็ข้ามไม่ได้
คอนเทนต์คลิปอันนี้ไม่ใช่โรงแรมนะครับผู้ชมไม่ต้องเครียด ทีมดูเออก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ย
เออมัน อะคอร์ดเป็น
เขาอยู่ที่กูเนาะอยู่ที่กู
แล้วจะมาหมดนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยอยากเล่นซีรีส์วอลเห
ครับ
โว้โว้โว้ไอ้
รอ ไอ้เกมเปิดแล้วนะพี่เกมเปิดนะ เปิดที่อะไรเนี่ยไปเปิดได้กากมากไอ้เหี้ย
ก็ไม่มาแตกปุ๊บ
ยูเชออดอพา เฮ้ยมองช่วยตันอุ้ยขู่เดเนี่ยมี มันเพิ่งได้โชว์หรอครั้งแรก
โอ้ยไอ้เหี้ยไปก่อหัวก่อนอ่ะ
เฮ้ยนั่นนั่นโอ้ยนั่นนั่นอีกตัวนึง
เหนื่อย
อุ้ย
เหนื่อยไปแล้ว
อุ้ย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 ไม่ไม่ไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสนไอ้เหี้ยเกมเกิดไอ้เหี้ยเกมเกิดไอ้
เอ้ยแย่ละแย่ละ
ไอ้นะ
เหี้ยเกมก็สู้ไม่ได้ด้วยโว้ย เล่น
กูลังเกิดกูลังเกิดกูลังเกิด
กูไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
กูลังเกิดกู
น่าจะกลัวนะ
ลังเกิด ไปแล้ว
เอ้ยมันมันมันรู้ตัวนะมันรู้ตัวนะ
เอ้ยมันรู้มันรู้ตัวมงมึงเราจะตายมง
มันจะคูดาวแป๊บเดียวใช้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ถ้ามึงตีปอมตรงนี้เอ้ยเอ้ยถ้าอยู่อีกมาตรงกลางนะ
แย่ละ
กูรู้ละมันหายไปไหนมง
เอ้า
ตายตาย
ทำไร ไอ้
นี่เข้าทีละคน เหี้ยมา มันเป็นไปตามแผนพี่เกมมา
ผมไปไหน
เชี่ย
ผมไปลง
เชี่ย
คอนพืช
ไอเกมเปิดดิ
เฮ้ย เกม
ไอเกมถอยไอเกมถอยไอเกมเอ้ยเชี่ย
กูไม่ไหว
ถ้ามันไหลคนมันก็ถอยดิวะ
กด กูกด skill อะไรไม่ได้เลย
ภาพ
อ๋อโดนใบเหรอ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โดนอะไรใบไปวะ
เออกูกดไม่ได้เลย กูกดใช้ skill แม่งไม่ได้เลย
โดนตันเนี่ย
กระจอก
เออทำไมทำไมมันจะเป็นแบบ
กระจอกไงกระจอกไง โอ้พี่โยก
เฮ้ยกูไม่อยู่โอ้จะขึ้นมาเคลียร์บนแม่งก็มีแบบเนี้ย
เยอะ ไม่ ไอ้เหี้ยมึงปาดได้โง่มากเลยอ่ะ
มันมียูอีช่วยกูสู้ไม่ได้
ถอยดีกว่าไหมพี่มงระวังนะ
พี่เกมฝึกฝีมือให้มากกว่านี้นะพี่
อะไรพี่
ดูแรง
<laughs> ไอ้เหี้ยแรงนิวเคลียร์ไอ้เหี้ย
เขา ก็อย่า ว่าอะไรเขา เออ จะสอนยังไงมันสอนไม่ได้อะสอนไม่จ้างอะ
ว้าวว่าไง
มันกูมันเล่น
โอ้แอร์นะ
ต้องเล่นเยอะ
ยูเทเอานอตพาส
เก่ง
มงไม่เอามง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเป็นตัวเองได้
ต่อของรถคูดาว
ตรงจุด
เฮ้ยมงหลบ
เฮ้ยกูหลบอัน ได้โคตรโหด
เฮ้ย เล่นได้นะ
ไม่กูกูรับ damage ไม่เหมือนต้นเกมเลยเว้ย
แต่ไม่แต่ไม่
แต่ยิงฟัดได้นะยิงฟัดกับ
ตาย
carry ได้นะ
เฮ้ยหลบ
เฮ้ยพี่วินเอ้ย
หลบได้ไงวะวิ
พี่เกมพี่เกมมันจะมันจะสั่งคำสั่งหาคนที่อ่อนแอที่สุดก่อน
ช่วยหน่อยพี่เกมมาช่วยหน่อย
อืม
พี่เกมมาช่วยหน่อยพี่เกมมาช่วยหน่อย
เออเดี๋ยวนี้นั่น
เย้ นายจีรเดช
เดี๋ยวนั้นฟันหลังเดี๋ยวนั้นอะไรเนี่ย
นายจีรเดช
เด็กชายจิรเดช
นายจีรเดชมึงไม่มา
เด็กชายจิรเด
บอยมึงมาช่วยเนี่ย
ช
เฮ้ยใจเย็นมาดิ
เด็กชายจิรเด
เฮ้ยโยนไอ้เหี้ย
ช
เอาน่ะ
พ่อของมึง
ไอ้เผื่อกด เอส คิว ด้วยโคตรคุยเลย
อะไร
หาได้หนัง
ทำอะไรเนี่ย พี่เกมทำอะไร
ทำใจ
ทำใจโง่
ทำใจ
เมื่อกี้บอกว่านายจิรเดชนายจิรเดชมาช่วยหน่อยนายจิรเดช
ไอ้เฮ้ยเก
ไม่ ดิ
ม
อีกแล้ว เฮ้ย
เฮีย
กู
โอ้
ชอบตีคลิปเบามาก แต่ตีคนโคตรแรง
มองมองชิว
มา
โอ้ยโอ้ย
ได้ได้ โอ้
อ้าวพี่เดเนี่ยนเข้าไปป่าโชว์ดิเดเนี่ยนไม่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 เอาเดี๋ยว
ชนะ อุ้ย
ตาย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 ได้อยู่ได้อยู่
โอเคพวกมึงเก็บได้เอ้ยพี่มงโดน
เอาวาลาเคดาบะ
เฮ้ย หน่อย
โอ้
เฮ้ยไม่ไม่ไหว
ยนี่ support support
คนแก่ โซออน
ตัวบนตัวบนตัวบน
คนแก่
ก็แกไอ้ยิ่งไปโดนยิงหนวดขาวเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยได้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 
ได้ได้ได้พี่เกมสู้ได้พี่เกมสู้ได้เออ
เออ
ตัวมันชุดเดียวเหมือนเหมือนคล้ายๆแบ็คแมนนั่นแหละ มีแค่เนี่ยพี่เกมสู้ได้แค่ตัวเดียวนี่แหละ
เออกูได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ
เกมจับ
หายาด้วยไง
ทั้งเกม ทั้งเกมใช้คิวเดียวตั้ง
ไอ้ย่ามันเกาะหัวคนเนี่ยเฮียมันจะให้ไปฆ่าได้ยังไงแต่ถ้าเอามันหนึ่งหนึ่งก็ไม่ไหวน้อง
เฮ้ยโอ้โหเฮลโคตรลึกอ่ะ
เฮ้ยแต่ดันป้อมให้ก็ดีแล้วนะแต่เนี้ย ตายตายตายมงมงหน่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
support มึงตายแล้วเว้ยหน่วยปืนกลใหญ่มึงอะ แต่ยังมีหน่วย assassin ที่แทงเหมือนเป็นคนอังกฤษอยู่เว้ยตอนเนี้ย มีหน่วยอังกฤษอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ย กูไอ้แบบเวฟสิบสองแล้วกูคอมโบโคตรมั่วกู
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนอังกฤษเดี๋ยวนี้คนอังกฤษแล้ว
มันไม่เหมือน
เฮีย
เฮ้ยมันรู้มันรู้ทัน
อุ้ยมึงปัดอะไรเอ้ยไม่ไม่ดีไม่ได้ไม่เอา
ไม่ถึง ดังมาก
ฮีโร่กำลังไป
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทัน
หน่วยของอังกฤษ
ไอ้เหี้ยตัวนั้นไอ้
อย่า
จิ้วจิ้วอะเกือบตาย
ไปแล้ว
ไอ้มึงสามไม่โดน
มันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรพี่ พี่เกรม
วิ่งดีกว่า
ทำไร เฮ้ยกูน่าจะไหวนะเออ
เฮ้ยเล่นกลางฮัลโหลเล่นกลางเล่นกลางเฮ้ยโอ้
พี่วินไม่ไหวเฮีย
โอ้
เนี่ย จึง คนแก่
ไอ้เหี้ยเถ่าตาย
ไอ้เหี้ยมันมีฟาร์มถึงสองตัวเลยไอ้สัตว์
ด่าด้วยว่าโอ้คนบูบี้อ่ะ
เฮ้ยมันมันย่อยสลายดาร์กอยู่ เฮ้ยแค่สองตัวนะเนี่ย
สักสักสักหมื่นห้าเข้าไปเลยเว้ยเนี่ย
เฮ้ยไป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 เร็วๆไปตรงนี้แหละ เฮ้ย ได้ได้ได้ก็ยังดีเว้ยมึงขึ้นหนึ่งนิดนึง
ปล่อยกลางปล่อยกลาง
ปล่อยกลางเชี่ย
กูโดน
ปล่อยดาร์กเพื่ออะไรดาร์กมันปล่อยเอง
ไอ้เชี่ยมึงคิดว่าดาร์กจะตายเร็วไหมวะ
พี่เกมอย่าไปดักตรงนั้นพี่
เกมฟังเพื่อนฟังเพื่อนเนี่ยเนี่ยฟังเทียวนัทเนี่ย
มันเดินเป็นกลุ่มอ่ะเอ้ยไปไปเคลียร์บนที่พี่เกมไปเคลียร์บนไปเคลียร์บน
เออ
ไม่ไม่ไม่ให้กูเองดีกว่าไอ้เหี้ย มึงอยู่กับเทียวนี่แหละปกป้องเทียวเป็นองครักษ์เว้ยมึงต้องเป็นองครักษ์เทียวกูบอกเป็นองครักษ์เทียวไม่กูฟังกู
โอ้ย แต่ว่า
โอ้ยเกือบตาย
เขานี่คือ
โอ้กูบอกให้เป็นองครักษ์เทียว
ไอ้ไอ้
กูก็ชอบเลยว่ะไอ้เหี้ย
รักครับ
โอ้อะไรวะกูบอกให้เป็นองครักษ์เทียวมึงของกูหน่อยแล้วสอนไอ้เชี่ย
ต้องไม่ให้ค่าจ้างเลย
ไปกินหัว สาม แล้วไอ้เหี้ยเจ
What the fuck คาจา เชี่ยนี่มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยชื่อ
มันแดดเร็วไปเฮียนั่นหายหายตัวได้ปะ คนอังกฤษนะเนี่ยคนอังกฤษ
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคโอเคอย่างนั้นก็ไม่เสียเวลาเว้ย
เอา แม่งไป
เฮ้ยตอนนี้กูสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยฝั่งศัตรูแม่งแรงทุกตัวเลยคุย
ที่ไม่มีเพื่อนโอ้
มองมองเข้าไปเข้าไป มึงเห็นไอ้เชี่ยสลิมไหมอ่ะ
กลับมา
ไอ้เกมมึงสู้สลิมดิพี่เกมโชว์หล่อสู้สลิมดิ
โควิด
กูรอเล่นพี่เกม
เอ้ยพี่เก็บโอ้ ดูทรงแล้วแบตหมด
แต่แต่เมื่อกี้แต่แต่เมื่อกี้
พี่เกมแบตหมดเหรอพี่
ตอนนั้น
แบตหมดแล้วเนี่ย
พี่เกม
อะไรกูเยี่ยวอยู่ไอ้สัตว์
โอ้
กูเยี่ยวอยู่
เยี่ยเวลานี้คุณคุยเลย
นึกว่าแบต น่ากลัวว่ะเฮียเอ้ยพวกมึงดักพุ่มนั้นระวังด้วยนะ
อย่าตึงดิอย่าตึงดิสบายสบายเดี๋ยวว่าไม่เป็นไรครับไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ นั้นระวังนะเว้ย
เอ้ยกูครับ
ครับ
เทลมึงโดนลอบสังหารแล้วเทลมึงโดนลอบสังหารฮัลโหล นี่ตายหมดไอ้เหี้ย
แค่
เฮ้ยโคตรตึงโคตรตึง
จบเลยจบเลยจบเลย
เนี่ยเข้าตาม
มันก็เชี่ยแล้ว
ไงบุญ
จบเชี่ยยังไงเนี่ย
เรียบร้อย
ไอ้พวกมึงตึงจังวะกูยังไม่ได้มา
จบเลยจบเลย
แต่แต่ก็น่าจะจบได้แหละ
ช่วยอะไรเลย
ไอ้กดได้มันจะเกิดอะ
เอ้ยเอ้ย toxic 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 นี่
มันตีได้ไหมล่ะไอ้เชี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหกูตีได้เห็นไหมพี่เกมเห็นไหมกูทำแบบโคตรเยอะเลย
เอ้ยเอ้ยมามาไปไปไป go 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 สวยเพื่อนสวย
ตัว
จบ
สรุปเล่นสามคน หยอกหยอก
อืมเสร็จแล้วคน
เลขสามไม่นับ
เย้
ไปอีก
กูไง
เออ
เอ้ยก็ไม่ขนาดนั้น